ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น มื้อนี้ไปรับชมรับฟังอ่าแม่ครูหอมหวน เพิ่นสิให้โชคให้ลาภครับอ่าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ก่อนอื่นเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อไปรับชมบรรยากาศนำกันเพิ่นจะให้แนวทางตัวใดครับ ไปเบิ่งนำกันครับ
ปู่ค่ายใส่หันเด้อ
หืม
ค่ายใส่หันผู้ขาสิห่อเอาเงินแม่บ้านนำงวดนี่
อืม
เอาบารมีปู่นี่ล่ะ ไปกราบไปไหว้อยู่บ้าน เอาคำหมากปู่นี่ล่ะเฮงๆเลยปู่งวดสิมานี่
ค่ายใส่นี่เด้อเจ้าค่ะปู่
<laughs>
ค่ายใส่นี่เด้อคำหมากคำคำหมากคูณ
นั่นแล้วสิห่อเมื่อบัดที่นี่
คำคูณให้ลูกหลาน
นั่นละบัดที่นี่ละบัดสิห่อรางวัลที่หนึ่งเมียบ้านสิได้มาบูรณะศาสนาซอยปู่สิได้มาสร้างมาแปลงซอยปู่คือเก่านี่ล่ะ
ค่ะ เอาสายแม็ก
เหลือก็สิกินแหน่ไปจั่งซั้นล่ะบ่มีผู้หาให้กิน
พี่สาวแม็ก พี่สาวแม็ก เอาสายแม็กไปให้แม็กคุย
โชคหมานก็อยู่นำปู่นี่ล่ะผู้ข้าออกมาจากบวชมื้อนั้นก็ยังบอกอยู่เลขสิออกหนึ่งแปดว่าซั่น
เต้เต้ แม็กแม็กแม็ก
ผู้ข้าอยู่ใกล้ปู่นี่ผู้ข้ารู้จักคักเลยว่าปู่สิเฮ็ดจั่งใดให้ผู้ใด
เอาป้าเอาไป เอาเต้
สุดยอดเลยนั่น
อืม
อืมเอาให้เลยขำคันเพิ่นสิคายเด้อยายสิเอาเมื่อนำนั่นน่ะอืม
อืมเหี่ยงแล้วลูกนะ
อืม
แห้ง
อืม
ขนาดใส่กระปุกเลย
อืม
อืม
อืมอ่า
อื มปั่นกับอะไรเลย
ตองใส่ มันหนาวแม่ปูลมพัดมาเลยแห้ง
ว่ามาเต็มแควเลยตัว
มันแข็งติ เอาเอามาไหมดูแม่เอามาไหม
อื
เอาทั้งไตก่อนเอามาไหม
ม
ในในถุงมัน
สีแดงสีแดงกระปุกแดงกระปุก
นั่นนี่บ่
อืม
กระปุกสีแดง
ในถุงมันแห้งบ่เอามาเบิ่งดู
เออกระปุกขาว
โอ้ปูตัวนี้โอ้พี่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 
ปูน นั่นกระปุกนั่น
เอาเอานี้มาก่อน
ไปยังไงนี่
สิเบิ่ง
บ่ซื้อ
มันแห้ง
เฮาซื้อมาบ่ถือ
ในถุงมันแห้ง
เอาพี่เอาพี่เอาพี่บอบอเอานี่
มันแห้ง มันล่มไหล นั่นละ
คนละแบบอยู่เด้
แม่น
สี
ขำเอามันไกล
มันคนละ
แดงๆอันนั้นไปใต้บ่
สิค่ายแล้วคุณขำ ค่ายใส่จานให้เลยเด้อปูเด้อ
อันนั้นงาม
ผู้ขาสิห่อเมียดอกจากเวอร์สิห่อเมียดอก
เอาพอ อ่ะอ่ะปูเอานี่
เอาไหม
อืม
จ้ะ ค่อยช่วยท่าน
อืมจะมันหน่อยนะ
อืม
ให้อีกน้อยน้อย
อันนี้
มันน้อยมันน้อยโพด
อืม
คุ้มใหญ่
เนาะ
นั่นปาด
เอาละ
ลูกอะไรเลยละ
ไหลมาเป็นเส้นเป็นสายเลยตัวนี้นั่นโอ้ยเป็นจะแซ่บให้
มันแซ่บคักแท้
บ่หวานเจยๆเป็นติพ่อ
ว่าอยากค่ายดิเฮ้ย
พุ่นน่ะ
อยากถูกประคองค่ะ
สูบบุหรี่ไหม
ใช่ละโอมไว้ปู
อืม
โอ้ย
อืม
ป๊าดออกหวนหวนบัดเทื่อนี้แซ่บคักห่อเลยเด้อขำห่อมันนี่คุณยายสิเอาเมื่ออั่น
จ้า
ไปใส่กระเป๋าเงินไว้ให้เงินบ่ขาดถุงขาดไถ่
อืม
ขายของก็ดีเป็นตาหน่าย
ปู่บ่อยากคายให้แล้ว
แม่ แม่ปั้นเอา
ปู่หวานอยู่เนาะ
ไปตากแดด
อืม
ห่อเอา
ตากแดดก่อน
เราบ่ต้องเอาคำหมากเพิ่นไปถิ้ม
ให้มันแห้ง
มันแห้ง
บัดทีนี้
มัน
ศักดิ์สิทธิ์คักเด้
อืมแซ่บเหรอ
ได้แล้วบ่
บ่
อืม
ก็อยากนั่นบ่อืม
ปูเขียวโลด
กินขนมค่ะ
อืม
ก็เคี่ยวกันขนมได้
อืม แซ่บเลย
ตัวแล้ว
เคี่ยวโลดปูเอ้ย
เคี่ยวว่าเป็น
หลานไม่เคี่ยว
อืมอืม
เป็นตาแซ่บ
โทษนะครับ
อืมอืมปากผู้เฒ่าไม่รู้ว่า
แคลแคลก็บ่มี
อืมจ้ะ อืม
ยำมากเลย
อืมลองมึงเหรออืมเอาใช้ข้าวยำหายตัวอืมไปเลย
อันนี้แนวใส่
อืม
ผู้ค่ายผู้ขาเด้อผู้ขาสิเอาไปติดกระเป๋าไว้เงินจั่งสิบ่ขาดถงขาดไถ่จั่งสิได้เติมน้ำมันรถมาหาปู่ดู๋ดู๋
อืมอยู่ไกล
มันจะแรง
อยู่ไกลเลย
อืม ปู่ว่าให้มาก็มาตั่วได้รับปากไว้แล้ว
อืม
โอ้ยมีโชคมีชัยเด้อพ่อเอ้ยมาสร้างมาแปลง
สาธุสาธุ
อืม
ให้ได้เต็มภพเต็มหอสาธุ
จะเอาไปตากแดดโลด
จ้าบ่เป็นหยังค่ะ
ตากแดดเอาอันนี้ห่อเอา
เบิ่ง
อันนี้แขวเสียจักเหล่มดอกข้าว
ค่ะ
สาธุเอาละเอา
แขวมันบ่มี
โอ
จารย์
้
อืม
สาธุเด้อปู่เด้
ก็พ่อหลายหมื่นปีแล้วเนาะ
อ
อืม
ให้เป็นห่อเงินห่อคำ
แถวปู่ก็เฮ็ดได้อยู่แหล้ว
ให้เป็นก้อนเงินก้อนทองให้มีโชคมีชัยมีลาภ
ค่ะ อายุหลายหมื่นปีแล้วเนาะพ่อ
มีโชคมีหมานเด้อสาธุ
ดีนะมาคุยกับลูกกับหลานได้
ห่อออกก่อนเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์พ่อเอ้ย
เอาไปตากแดดก่อนบ่งั้นเน่าเด้
ว่างแดดตอนไหนยาย
เดี๋ยวจะเอาไปตาก
อืม โอ้โห ใครหลังแนวเช็ดปาก แนวเช็ดโฉก เขาว่าแนวเช็ดโฉก เช็ดโฉกจักบ่ ยามมาแขวสิได้แข็งแรงค่ะตัว
ครับ
จักบ่
ครับ
เขาอยากได้แขวดำ
อืม
มันที่ดำจังไรเช็ดออกก็ได้
แล้วแล้วครับพ่อแล้วแล้วครับ
อืม อืม คักหลาย เอาเอาไป อืม ไปแห้งยาวยาว อืมอืม ไปแห้งยาวยาวบ่บาดเนี่ย บ่มากับบ่ได้แล้ว
พอนะครับพ่อ
ของขาถูกยาอยู่เนาะ บ่มาเราเอาทันแล้ว เอ้า อืม อยากได้โชคอยากได้ลาภก็สิได้อยู่ดอก
สาธุ
สาธุ
เออ
จ้า
อดเอา
ให้ลูกได้น้ำพอ
ไปเมื่อนั้นโอ้พุ่มเดี๋ยวหันหายหัวจักบ่โอ้พุ่มหายดิ
จ้า
บ่แม่นพอดิหาย ใครนั่งลาไปนั่นแหม หัวจักบ่
ครับ
เลขอันเพิ่นบอกว่าแดงจึงครึ่ง
ค่ะ
อืม
เออ
ได้ค่ะ
ตัวที่ผักขาวมันว่าท่านบอกมันสิบอกมื้อนี้ละ เออ อดเอาสักก้อนถัดตัว จังได้ก็ได้ดอก
สาธุ
เออ สิแม่นบ่เนาะก็ได้ดิ แม่นบ่เนาะว่านี่ก็ได้ เออ เต้นก็บ่ได้เต้นเอ้าเพลงก็บ่มีให้ฟ้อนเว้ย
อืม
เดี๋ยวถึงจะฟ้อนก็ได้ดอก
ค่ะ
สิได้ฟ้อนอยู่ดอกเขาว่า
เอา
จ้า
ถึงงวดนี้ก็ได้ฟ้อนดอกปู่
กองยาวเลยนะพ่อเนาะ เอากองยาว
สิเอาอยู่กันยังว่าสิเอาเร็วๆนี่ดิ
สาธุ
เราก็ให้ถือตัวปู่เอ้ย
หมายว่าถึงจังไรสิได้ฟ้อน
จ้าบ่ถือก็บ่ได้ฟ้อนแหล้วลูกหลานก็บ่มีจ้า
เอา สิให้ได้ฟ้อนพุ่น เอากองเงาเด้อ
จ้า
จ้า
สาธุ
สาธุ
ขอแล้วล่ะ
ให้หน้าแห้งหลาย
ขอปูที่ผักขาวแล้วล่ะเอากองเงาจ้ะงวดนี้ก็ได้ว่าซั่น
ให้ให้แห่ต้นเงินด้วยนะพ่อเนาะ
จ้า
เอ้า
ค่ะ
สิได้แห่อยู่ดอก
จ้าสา
สาธุ
มาพร้อมกันหมดไป
เบิดแล้วจ้า
เมื่อได้จ้ะ
ค่ะ
เออ
มาขอเต็มๆเด้อปู่เด
นางดอกไม้ก็มาดอกปู่
มีส่ำนี้ล่ะพ่อเอ้ย
้อมื้อนี้
ขอขอดเลาะเล็มมีส่ำนี้ล่ะ
มันจะว่าหลายหลาย เขาแค่ว่าไม่โลกฮารู้จักโลกฮาบ่
รู้จักจ้ะพ่อ
เออเพิ่นบอกว่าอยากให้คนว่าหลายดอก
จ้า
มันบ่ทันเท่าได้โลกอันนี้ก็ได้ อืม โอ้ยา รักษากับว่าท่านนี่ดิลูก ไม่ว่ากับว่าหอดว่าทัวว่าถึงนะลูกเนาะ
ค่ะ
โรคห้ามากินคน โรควนวีวนว่าย เออ จิตใจคนก็ทับสนเปลี่ยนไปนะลูกเนาะโอ้จังมันยาก เออ เอาถึงเวลาไปปูเอ้ยถึงเวลาไป ไป อืมถึงเวลากันไม่ร้อนแต่ตัว เอาเขาว่าเขาว่าฉันเอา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 ปูที่ปลาขาวพอสิมาบอกแล้วลูกเด้อ
สาธุ
จ้าสาธุสาธุ
เออ เอาอันนี้เขาไม่หลับไม่เขาไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุ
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 อืม
แผ่บารมีให้ลูกให้หลานซะแล้วพอ
อาศัยบารมีพ่อ
เอาไม่มอนปูที่ปลาขาว
สาธุ
สาธุสาธุ
มาโผล่มาผายลูกหลานนางเท่าแล้วก็ใช้แลตาดำๆไม่มีละตาแดงๆบ่มี ใช้ตาดำๆ
ไม่ได้เจ็บ
เขาว่าตาแดงบ่อยากได้อยากได้แต่ตัวแดงๆเขาว่า
สาธุ
เออเอาในมอน
สาธุ
อืมเอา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 
มาประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานเด้อ
อืม เอาสามตัวตรงบ่ลูกอืม
ตรงๆนะปู่เอ้ย
เจ้าค่ะ
เอาตรงๆเด้อปู่งวดนี้เด้อ
อืม อืม อืม
เก้าแปดสี่
อืม
สาธุ
อืม
หกห้าหกห้าหกห้า
สาธุสาธุ
ห้าหกห้าครับ
หกห้า
สามตัวเก้าแปดสี่เก้าแปดสี่
อืมถูกต้องลูกถูกต้อง
สาธุปู่
หกห้า
มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
อืม ด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาวของพายลูกหลาน
สาธุสาธุปู่
ขอ
อืม
เก้าแปดสี่ค่ะท่านผู้ชมหกห้าค่ะ
เก้าแปดสี่กับหกห้า
ค่ะ ใช่ไหมคุณแม่
แมน
เฮงเฮงเฮงค่ะ
เฮงๆเนาะ
อืม ได้ฉลองอีกด้วย
สาธุแห่ต้นแห่ต้นเงินแบบเก่าก็พอ
แม่น
ผู้ละต้นก็พอ
อืม
สาธุสาธุให้ได้คนละต้นนะแม่
เนาะปูเนาะ
โอ้ยผู้ละต้นผู้ละต้น
หนึ่งเจ้าค่ะ
จัดกองยาวให้ปู่
โอ้สา
สาธุปูให้ลูกได้นั่นเอง
ผู้ละต้น
มีโศกพอซอยในเด้อพอเด้อ
สี่ส่งเลยเนาะปูเนาะ
ตรงลูก
บ่ให้ขึ้นให้ลงเนาะปูเนาะ
อืม
ปูเหยียบไว้ให้ลูกหลานในเด้อขอเพิ่งบุญบารมีปูเจ้าค่ะ
อืม หนักหนัก
สาธุ
หกขาได้หรอ
เจ้าค่ะ
ท่านผู้ชม
อืม
หนักหนักโคกหา โอ้ย
แม่นี่ลูกแม่นี่
สาธุ
อืม อืม
สาธุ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 
อืมนาคก็ยังมาก่อนนะลูกเนาะ อืมนาคก็ยังมาหลายลำเนาะลูกเนาะ
เที่ยวนาเนาะนาก็ได้
เร็วๆนี่เด้อลูก
จ้าจ้า
โอ้ กับวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละเจ้าค่ะ
อืม
เนาะปูเนาะ
ได้ลูก
เจ้าค่ะ
อืม อืม
ปูว่าสิให้แต่งแก้วกันมีโชค